ผมออกจากห้องบัดนี้ผมก็เลยย่างไปเบิ่งปฏิทิน
อืม
บัดนี้ผมเลยเห็นมันเป็นเลข 15 15 ค่ำ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวย ผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทางสัปเหร่อน้อยครับ จักอยู่ทางใด ย่างหาก่อนครับ FC ครับผม นะครับเนาะ เพิ่นมาอยู่วัดนี่ล่ะเป็นประจำนะครับ FC ครับผม ก่อนสิเข้าไปชมคลิปของสัปเหร่อน้อย FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผม สงสัยสิแม่นเพิ่นอยู่ทางปุ้นละกับปู่ครับ FC ครับผม เพิ่นสิบ่หนีจากข้างปู่จักเทื่อนะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ เลขของเพิ่นก็เข้าเด้อครับเด้อ เพราะว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นตื่นขึ้นมา ไปเบิ่งปฏิทิน เป็น 15 ค่ำ เดือน 11 ว่าซั่นครับ FC ครับ แล้วก็เพิ่นก็มาตีกลอง เลขอยู่กลองเพิ่นก็บ่เข้า แต่ว่าตัวฝันเพิ่นฝันเห็นเข้าตั้งแต่ทีแรกเนาะครับเนาะ ครับ ตามแนวทางของสัปเหร่อน้อย FC ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยครับเด้อ FC ครับผม สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ FC ครับผม แนวทางสัปเหร่อน้อยวันนี้ฝันหรือยังครับ ได้ยินแต่เสียงคุยกันอยู่พี้ อยู่ศาลาข้างล่างพี้ครับ FC ผม อยู่ทางพี้ก็บ่ค่อยได้ย่างมาจักเทื่อเด้ มื้อนี้ก็เลยย่างมาเบิ่งบักทันก็เต็มต้นครับ FC ครับผม ดกเต็มต้น บ่มีคนกินนะครับเนาะ บ่ได้แท้เป็นเพิ่นลงมาอยู่พี้ครับ FC ครับผม เอ้า โอ้ กำลังนั่งสมาธิอยู่สัปเหร่อน้อยครับ FC ครับ ดูครับ นั่งสมาธิอยู่ ป๊าดโธ่ สงสัยนั่งสมาธิเอาเลขให้บ่ครับ FC ครับผม
เอามีหยังเลยสิว่า ลูก
นมัสการปู่ ครับผม ครับผม ไหนปู่ ครับ เซาแล้วปู่ หายแล้ว เข้าโรงพยาบาลออกมาแล้วปู่ครับ ครับ โอ้ครับผม ครับผม ครับ หมานอยู่ปุ๊บ แต่ว่าบ่ปานใดดอก นะครับอยู่ในไลฟ์สดพุ่นแหละครับ ผมไลฟ์สดในรถมือได้ว่า คลิปสั้นมันออกอยู่ ครับ ครับ ไปหาปู่อยู่ครับ
ดีดีแล้วตั้งกล้องใส่อย่างนี้
ครับผม ครับ ครับ เปิดหน่อยกำลังนั่งสมาธิครับ FC ครับ โอ้ ว่าเป็นผู้เฒ่าหน่อยครับ FC ครับ
เนี่ย ภาษาเขาอีปู
โอ้ ปู
ปูว่านั่งสมาธิว่าซั่น
โอ้ปูว่านั่ง
นั่งรถเติบนะ
นั่งโดดเติบแล้ววะติ
เออ นั่งรถเติบ
สวัสดีน้องไผ่
สวัสดีน้องไผ่ครับพี่น้อง FC นะครับ
ครับผมนะกำลังนั่งสมาธิอยู่พอดีครับ FC ครับ
อีปูมานั่งโดนแล้ว โอ้
อันนี้อีกทั่วมาที่หัวทั่วมานี่เนาะ คนละมองเป็นยังไงลูกล่ะ ปีใหม่มานี่ โอ้ยเห็นนงพังสลงว่ามันผู้เฒ่ามาทางไหนยาง
เออ
โอ้ยผู้เฒ่าทางใดยางอยู่ขอบวัดนี่ว่าสันว่าย้วน แถวกำแพงนี่ว่าสัน
อืม
เดี๋ยวมาเห็น ไม่ได้แท้เป็นผู้เฒ่าไผ่ กำลังสิมานั่งสมาธิอยู่ โอ้ ฝันบ่ลูก นั่งสมาธิได้บ่ลูก นั่งสมาธิบ่เห็นบ่
ต้องว่ากับพันเดี๋ยวต่อเลยเต้
เป็น ต้อง ทางว่างวดที่แล้วหัน บักลาฝันอันฝันจังไดก่อ ว่าดังๆแล้วลูกให้ FC ฟังแหน่ เพิ่นอยากได้ยิน นี่ที่เอาคุณบ่ ใกล้ๆอยู่นี่มันไกลโพดเนาะ
เออเอาทั้งขวดมันไกลขวด
มันไกลโพด FC ว่า น้องไผ่ทำไมไม่ค่อยพูดว่าซั่นว่า
เอาเลขบ่เบิดเปอร์เซ็นต์แล้วอะ
มันบอกหน่อย
คนบ่หน่อยคนบ่บ่หลาย
เป็นคนบ่หน่อยๆครับพี่เชษครับผมถามคำตอบคำนะครับเนาะ
เป็นอย่างไรว่าหัดขึ้นนางมาหัดขึ้นได้เห็นนางสมาธิปูบอกนางเลย
โอ้ รอก็เก่าตัวนี้
ฮะ ปูบอกให้นั่งบ่ นี่แหละอยากลองนั่งเบิ่ง หาปูว่างไหนก่อน
นั่งเรื่อย
เออ โอ้ มาบัดนี้ปีใหม่รอก็เก่า
เออ
ของขวัญเตรียมไว้พร้อมแล้วบัดลงจากรถมาโอ้ลงจากบ้านมาลืมเอาหอดของขวัญมาให้ปีใหม่เอาบ่เป็นหยังเที่ยวหลัง
เดี๋ยวเราจะมา
เออเที่ยวหลังเข้ามาพอดีได้เลขพร้อม เป็นยังไงก็ลูก อันวางงวดที่แล้วหันคือเห็นคักเห็นแน่เถอะเลขอะฮะเว้าเอาให้ฟังในอยลูกว่าลุกขึ้นมาตี 5นี่มาเห็นเลขเอียงก่อนลูก
ผมลุกขึ้นมาตี 5วันนี้ผมก็เลยออกจากห้องครับ
เออ เออ
ผมออกจากห้องวันนี้ผมก็เลยย่างไปเบิ่งปฏิทิน
เออ
วันนี้ผมเลยเห็นมันเป็นเลข15 15ค่ำ
เออ ครับอืม
วันนี้ผมก็เลยไปเบิ่งเดือนมันเป็นเดือน 11
อืม
วันนี้ผมก็เลยลงมาวัด
อืม
ผมก็เลยลงมาหาปู่ ปู่ก็เลยชวนผมไปตีกลอง
อืม
วันนี้ปู่ไปหยิบไม้ตีกลองวันนี้ผมเลยเห็นเลข
อืม
582หมด
ครับ
โอ้ตอนที่เห็นเลขอยู่หน้ากองบ่ลูก
ครับ
สามตัว582แต่ว่าเลขนี่
เลข15นี่ที่ฟังบ่ชัดเนาะ
15ฟังบ่ชัดจังไดก็ฟังชัดมาตัว
ผมนี่สิ โอ้ย FC เลยผ่านได้พี่น้อง FC
เออ เออ บ่ฟาดแล้วได้อยู่เด้ล่ะ
คอยนี่ที่
<laughs> FC ได้อยู่นี่โอนมา200นี่สิให้
ผู้ใดโชคผู้ใดหมานพี่น้อง
น้องไผ่เนี่ย
FC ทุกท่าน
เอาพอดี เอามันยังอีกบัดนี้เดี๋ยว
สายเข่าอีกแล้ว
สายเข่าอีกแล้วไม่แล้วมั้ง
สายใหม่เลยปลาฝันไปวันเนี่ย
ครับผม
บ่ครับ
วันนี้ฝันตอนวันเลยปีใหม่ไปเจ้าแสปีใหม่น่ะ
ครับ
ปีใหม่อยู่เรือนครับ
587
หาบ่เห็นเลยพอมาหาก็บ่เห็น
ครับ 94
มือวันที่ 1พอมาหาก็บ่เห็น
9454 9454
กดติดตามรอไว้พี่น้อง FC ทุกท่าน
ครับ
กดติดตามรอไว้
ครับ 2587 266 9454
หาชุดจังหวัดหนองไผ่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านว่าเพิ่นว่าบ่ทันฝัน
ครับผม
บ่ทันฝันติ
ครับผมครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
บ่ทันฝันมีเลขมากบ่
ก็มีอยู่ครับ
รามักตัวใดลูก
0 01แล้วก็11ครับ
01กับ 11
01 โอ้11ตามมาแต่พุ่นบ่ลูกเดือน11ทันบ่โอ้01กับ11
มักเลขมากแล้ว
เออเลขมัก
เอาเลขมากไปจะก่อนเลขฝันบ่ทันได้
เดี๋ยว เอาให้น้องไปก่อน FC โอนมาพอดีเอาลูกละบ่ทันได้
ฮะ
นั่นดอกเอาขา
ของทีมงานพี่น้องของผมบ่ทันมี
ครับผมหวัดดีปีใหม่ลูกละ
ไปเรื่อยๆพี่น้อง FC
ขอบคุณ FC นะลูกบอกลาบอกขอบคุณ FC ครับ บอกเลยลูก
ครับ
แห่งว่าตัวที่มักนี่คือ0 01 กับ 11 บ่ลูก
ครับ
ต่องวดไปสักก่อนเนาะ
อันนี้เลขมักเลขชอบว่าในฝัน ครับผม ตามมาเลข 11 ตามมาตั้งแต่พุ่นละ ตั้งแต่งวดที่แล้วน้องไผ่ฝันว่ามาเบิ่งปฏิทินเห็นเลข 15 กับ 11
โค้งสุดท้ายอะเพิ่นบ่ว่างพี่น้องเอฟซี โค้งสุดท้ายนำหากันบ่ซั่น เพิ่นอยู่บ้านว่าซั่น พอดีพี่น้องมาจากกรุงเทพฯเนาะ พี่น้องเพิ่นมาจากกรุงเทพฯก็เลยบ่ได้เว้าได้จากัน มื้อนี้เอาชุดต่องวดเอาเลขมักไปซะก่อนพี่น้องเอฟซี เพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันฝัน
01 บ่ลูก 01 กับ 11 คือว่า คือเดี๋ยวเนาะ 01 กับ 11 นี่
เป็นไปได้ปึ๊ด สมองนี่ออกได้เบิดทุกทางพี่น้องเอฟซี
นะ ตัวตามคือ 11 ตามมาตั้งงวดที่แล้ว ตัวนี้ ว่า
อันน้องไผ่ยกไป
ยกไปนะลูก
อันนี้เป็นชุดต่องวดน้องไผ่พี่น้องเอฟซี หรือสัปเหร่อน้อยพี่น้องเอฟซี งวดวันที่ 17 มกราคม
เลขมัก
17 นะพี่น้อง บ่แม่น 16
ฮะ 10 บ่ 17 ดิ
17 ครับ 17
เอ้า
วันที่ 16 ไม่ได้ออกครับ
เอ้า คือเขียน 16 ซะนะ
เขียนใหม่ตัวเนาะ
แม่นบ่
17
17 ติ
ครับ 17
เอ้า
17 มกราคม วันน้องไผ่ เอาบักหลาหันมาสักทีน้ำนะ
เลขเป็นวันที่ 17 เด้อครับเด้อ เอฟซีครับ ผมจะได้ไปแก้ใหม่ว่าวันที่ 16 เขียนไว้กับ 16 มันเคยออก 16 เนาะ
วันที่ 17 มกราคม 2567 ชุด 16 68 ชุดต่องวดก็จะเป็น 01 กับ 11 ไว้ก่อนครับพี่น้องเอฟซี ครับ ฝันของน้องไผ่เนาะ
ครับ
หรือสัปเหร่อน้อยครับพี่น้องเอฟซี ฝากไว้เป็นแนวทาง
โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับเด้อ เอฟซีครับผม
ครับผม